สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่อง kamoncha Channel และในวันนี้เราก็อยู่ใน map เก่า map เดิมของเรานั่นก็คือ All Star Tower Defense นะทุกคน และในวันนี้อีกรอบเราก็มาในคอนเทนต์การลงไอเซนคนเดียว EP 2 นะทุกคน ซึ่งใครที่ยังไม่ได้ดู EP ก่อนหน้านี้นะ ก็คือพี่เคยลงไอเซนไปแล้วหนึ่งรอบ ซึ่ง เรายังมีตัวละครนั่นก็คือตัวหยุดเวลาอาจารย์โกโจตอนนั้นน่าจะ 5 ดาวหรือเปล่านะ แล้วก็ตอนนี้เรามีอาจารย์โกโจที่อัพขั้นขึ้นมาแล้วนั่นก็คืออาจารย์โกโจ 6 ดาวนะ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้เราก็ไปได้แค่ 976 วินะทุกคน แล้วก็เก็บไปได้แค่ 3G นะ และน้องๆก็คอมเมนต์ว่าพี่ครับทำไมพี่ไม่ทำอาจารย์โกโจ 6 ดาวครับ นั่นนั่นนี่นี่ ซึ่งวันนี้เราก็ได้มาแล้วนะทุกคน พี่ก็เลยอยากจะรู้ว่าเรามีอาจารย์โกโจ 6 ดาวแล้ว เราจะสามารถไปได้กี่วินะทุกคน ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนนะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนได้นะ แล้วก็ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฝากกดติดตามช่อง kamoncha Channel ด้วยนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะทุกคนเราเข้าไปเจอกันในด่านกันเลยไปกัน โอ้โหทุกคนเกือบลืมไปเลยนะ ซึ่งทีมในวันนี้ที่เราใช้นะทุกคนก็จะมีทันจิโร่กัส เทพเงาหญิงนะ อาจารย์โกโจ 6 ดาวคาตาคูริแล้วก็ไอจังนะทุกคน ซึ่งถ้าจำไม่ผิด EP ก่อนพี่น่าจะยังไม่ได้ เทพเงาหญิงนะทุกคนมาดูกันว่าวันนี้เราจะสามารถล้างใช้เทพเงาหญิง ทำแต้มไปได้ไกลแค่ไหนมาดูกันทุกคนไปกัน โอเคล่ะทุกคนและในตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อันดับแรกก็ขอ วางไอจังก่อนเลยละกันโอ้โห ไอจังมีบัฟวงเขาแบบว่ายิ่งใหญ่อลังการมากทุกคน แล้วเราก็มาต่อที่หน้าบ้านดักไปเลยตัวแรกนั่นก็คือคาตาคูรินะ ขอคาตาคูริสัก 2-3 ตัวเลยละกัน ต่อด้วยอาจารย์โกโจตรงนี้เลยนะทุกคนพี่ขอดักที่หน้าบ้านกันเลยทีเดียวเชียว แล้วก็หยุดเวลาไปหนึ่งขอทันจิโร่ดักช่วยอีกหนึ่งตัวที่หน้าบ้านนะทุกคน คือพี่อยากดักหน้าบ้านสักตัวนะไม่มีอะไรมาก ไปกันต่อ เทพเงาเลยละกัน ที่ตรงนี้ โอเคถึงหลังบ้านต่อด้วยกัสเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลากัสนี่ขออัพไม่ตันนะทุกคนเพราะว่ามันใช้ตังค์เยอะมาก อาจารย์โกโจต่อเลย ใครวางอาจารย์โกโจยังไงไม่รู้พี่วางแบบนี้นะทุกคน คนอื่นเคยเห็นน้องๆวางแบบว่ากระจุกตัวกันรวมๆตัวกันแต่แบบว่าพี่สะดวกแบบนี้อะ พี่ว่ากระจายความเสี่ยงน่าจะดีที่สุด ไปกันต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ขอทันจิโร่ตรงนี้อีกสักหนึ่งตัวเลยละกัน อัพให้ตัน แล้ว ดันมอนไม่ได้ไม่ใช่คูลเลอร์ คาตาคูริอีกสักหนึ่ง แล้วก็มุมนี้อีกสักหนึ่ง โอ้โห ไม่ถึงฝั่งนี้เลย วางได้สุดยอดมากเลยครับพี่ ไปกันต่อครับพี่ เฮ้ย เสร็จยังวะ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะทางนี้ โอเค มาเริ่มที่ตรงนี้ต่อขอคูณ2เลยแล้วกันนะทุกคน ไม่ทันใจวัยรุ่น วางอาจารย์โกโจไปกี่ตัวแล้วเนี่ยจำไม่ได้ 1 2 3 4 5 6 7 น่าจะ7ตัวแล้วนะทุกคน ตรงนี้ต่อเลย เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ skill การวางอาจารย์โกโจของพี่ โอ้โห เรียบร้อยเห็นไหม ก็ไม่แย่นะทุกคน มันก็ไม่แย่นะ ต่อด้วยตรงนี้อีกสักหนึ่งแล้วกัน ดักหลังบ้านไว้หน่อย เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินและเงินทอง ไม่ใช่ละ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วทุกคน โอ้โห ไม่ทันใจเลย พี่นี่แหละวางไม่ทันใจน้องๆเลย รู้ตัวนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่รู้ตัว เก็บมาได้ 1G เป็นที่เรียบร้อย มัวแต่ตื่นเต้นลืมดูเลยว่าไปได้กี่วินะทุกคน โห เอาเรื่องว่ะ ทำไมมันเก่งอย่างเงี้ยวะ ไปกันต่อครับพี่ โอ้คาตาคูริครบแล้วว่ะ โอเค มา อาจารย์โกโจตัวที่1 ฟืบไปเลย ต่อด้วยอาจารย์โกโจตัวที่2 ตัวที่3 สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้คอมเมนต์นะทุกคนมาดูกันว่า EP 2 นี้พี่จะไปได้กี่วินะ มีอาจารย์โกโจ 6 ดาว เอาจริงๆคือน้องๆเข้าไปได้แบบว่าไกลมากนะ อีกอย่างมีตัวเวลาตัวหยุดเวลาดีๆนะ แต่ว่าพี่ก็ มีแค่อาจารย์โกโจอะยังหาโบมงโบมาแบบคนอื่นไม่ได้เลย อีกอย่างคือเคยลงกับน้องๆแล้วแบบว่า น้องบอกว่าโหพี่ผมเคยไปได้แบบว่าโซโล่เดี่ยว10,000 วิสุดยอดมากเลยอะเคยได้ยินน้องพูดแล้วแบบเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ อันนี้คือ1,000 วิก็ถือว่า complete แล้วอะชีวิตนี้โอ้โอ้อะไรเนี่ย วันนี้ขอแค่ทำลายสถิติเก่าก็ถือว่าโอเคแล้วนะทุกคน1,000 วินี่ถือว่า complete แต่จะดีกว่านั้นก็คือ 1,200 วินะ ก็คือ เก็บได้ 4G อะนะ เพราะว่า EP ก่อนเราได้แค่ 3G อะเนาะ900 กว่า มาดูกันว่าวันนี้จะเป็นเยี่ยงไร คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะทุกคน ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้นะที่นี้จริงๆนะครับ ยังคง พูดได้เหมือนเดิมว่ายังกากอยู่สำหรับการเล่นเกมนี้นะทุกคน เข้าสู่ 600 วิแล้วครับ 2G มาแล้วครับพี่ ขอคาตาคูริอีกตัว อ้าวเต็มแล้วเหรอ เต็มแล้วเหลืออะไร หรือวางผิดที่ผิดมุม ไปกันต่อทุกคน คูณ 2 แบบชิวชิวชิวหรือเปล่าไม่รู้ โอ้อาจารย์โกโจตัวที่ 4 แล้วต่อด้วย ตัว ที่5โอ้รู้สึกว่าวางอาจารย์โกโจห่างอยู่นะเนี่ยทุกคน เกิดข้อผิดพลาดอีกแล้วมองเห็นข้อผิดพลาดใน EP นี้อีกแล้วพอมันห่างแล้วมันก็ทิ้งช่วงในการหยุดเวลาไง รู้ตัวโหทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยขอคูณ1เลยแล้วกันเริ่มใจคอไม่ดีอีกแล้วครับพี่ขอคูณ1ไปก่อนโอ้นี่ไงมันวางได้อยู่นี่หว่าโหทุกคนทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยเนี่ยจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ยโอ้โหโอ้โห วางทันจิโร่ยาวๆอะครับพี่เตรียมเทพเงาไว้เลยรู้สึกใจคอไม่ดีละเตรียมเทพเงารอเลยตอนเนี้ย800วิ โอ้โหทุกคนตั้ง 600M 500M ไหวไหมเนี่ยอย่าบอกว่าเราจะได้ใช้เทพเงาเลยนะทุกคนไม่ได้นะเพิ่งจะ800วิขอร้องละโอ้โหไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยโอ้ขอล้างเลยละกันเรียบร้อยทุกคน ใช้เทพเงาในตอน8 วิ800วิโอ้โห เริ่มมองเห็นอนาคตลางๆของตัวเองแล้วตอนนี้ชาแวบอีกตัวที่3ส่วนใครที่แบบว่ามีตัวหยุดเวลาดีๆเข้าตู้นะสามารถคอมเมนต์ทักบอกพี่ได้เลยนะทุกคนเพราะว่าบางทีพี่ก็ไม่ได้ออนตลอดเวลานะก็คือต้องการตัวหยุดเวลา เทพๆที่ดีกว่าอาจารย์โกโจนะทุกคนตอนนี้ก็คือมีแค่นี้จริงๆใช้สอยอย่างประหยัดจริงๆตอนนี้ 3G เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน8ครับโอ้โหทุกคนทำไมมอนมันเหลือเยอะขนาดนี้พี่จะรอดไหมเนี่ยจะสามารถทำลายสถิติเก่าได้ไหมเนี่ยโปรดเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยและตอนนี้เราก็ทำลายสถิติเดิมเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน976และอย่าบอกนะว่ามันจะจบที่ตอนนี้ก็คือทำลายได้ก็คือจบเลยเหรอ ใจเย็นพี่ขอสัก1,000 วิได้ไหมขอสัก1,000 วิเถอะเราต้องรอดพุทโธธัมโมสังโฆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงดิเรียบร้อยทุกคนแตกเป็นที่เรียบร้อย 1,000 กับอีก7วินาทีโอ้โห นี่เราจะไม่สามารถทำลายได้ไกลกว่านี้เลยเหรอวะต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนโอ้จบกัน เฮ้อโอเคล่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวันนี้นะการลงไอเซน EP 2 เรียกได้ว่าแก้มือได้ไหมเนี่ยคือห่างกันแค่ประมาณ30วิเองอ่ะทุกคนครึ่งนาทีสามารถเรียกว่าแก้มือได้ไหมแต่ก็ถือว่าทำลายสถิติเดิมอะครับ <laughs> ก็ถือว่ายังทำลายสถิติเดิมได้อยู่แต่ก็คิดว่ามันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้นะทุกคนไม่รู้ว่าไปผิดพลาดช่วงไหนน้องๆก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ได้นะว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่าการวางอาจารย์โกโจของพี่มันผิดหลักฮวงจุ้ยไปนิดหน่อยหรือเปล่าโอเคใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์ หรือว่ากดติดตามช่องนะฝากกดติดตามช่องแล้วก็กดไลค์เพื่อให้คลิปนี้ขึ้นฟีดเยอะๆนะทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากประมาณนี้มาใช้อาจารย์โกโจ6ดาวตามที่น้องๆเคยขอ สำหรับไอเซน EP ก่อนหน้านี้ โอเค ก็ได้ประมาณนี้แล้วทุกคนทำดีที่สุดแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบาย